สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผม เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็น พระปิดตานะครับหลวงปู่บุญนะครับเนื้อเมฆพัตร นี่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นองค์นี้นะครับผมก็ดูธรรมชาติเบื้องต้นนะครับ ได้พระมาก็ต้องดูธรรมชาติเห็นไหมครับดูความเก่านะครับเนาะดูเนื้อหานะครับเนาะ นะครับดู พื้นผิวตามซอกนะครับการเดือดนะครับ การเดือดของโลหะนะครับตอนเทนะครับเนาะ เพราะเนื้อพวกนี้มันต้องหลอมนะครับต้องหลอมให้เดือดแล้วก็เนี่ยมันก็มีการเดือดการอะไรนะครับที่เราดูได้นะครับเนาะเห็นไหมครับ นะก็ดูพิมพ์นะครับมาเป็นหลวงปู่บุญนะครับเราก็คิดในหัวปุ๊บ หลวงปู่บุญ ปีนั้นปีนี้หลวงปู่บุญอยู่ช่วงไหนใช่ไหมครับเราก็ดูเนื้อหาปุ๊บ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 วิธีการสร้างปุ๊บปุ๊บนะครับมันก็เป็น เบสิกเบื้องต้นนะครับที่เราเห็นพระนะครับเราดูพระทีแรกนะคุณดูเห็นนะครับนะ แล้วเราก็มาชมมาส่องมาดู วิธีการเล่นหากันนะครับเนาะนะครับ ก็ นะครับก็วันนี้นะครับดูพระเสร็จอะไรเสร็จก็มาเมาท์มอยกันเล็กๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นะครับมันก็มี เห็น ในช่องต่างๆแล้วมันก็แบบว่า มาเมาท์มอยกันนะครับว่า พระนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะบอกทุนนะครับบอกทุนพระนะครับ บอกทุนที่ได้มาเพื่ออะไรนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเนาะที่เรา ผมเล่นพระอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆพี่เล่นพระหลายๆคนนะครับก็อาจจะมี เพื่อนๆนะครับเป็นพวกพ้องนะเพื่อนๆนะเป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆกลุ่มแอดมินหรือว่าเพื่อนที่สนิทกันที่เล่นพระด้วยกันนะครับเนาะ นะครับอันเนี้ยถ้าเป็นผมนะครับเนาะผมก็ดูนะครับ เห็นเซียนคนดัง <coughs> หรือไม่เขาทำแบบซื้อขายพระอะไรเงี้ยซื้อมาเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็มาย้อนตัวเองนะครับเนาะ นะครับ เราก็มีพวกเราก็มีเพื่อนนะครับเนาะคือเพื่อนสนิทกันอะไรกันเนี่ยเขาจะไม่บอกราคาขายนะครับเนาะที่ผมทำแล้วกันนะเพื่อนดูที่นะครับเนาะ ที่ผมทำแล้วกันนะครับก็ อ่ะ องค์นี้ เนี่ยได้มาใหม่สวยนะนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็คือ การทั่วไปนะครับ เนี่ยได้มา10,000นะครับเนาะ อันเนี้ยบอกทุนที่ได้มาก็เพื่อนะครับ จะได้บอกราคาทุนพระองค์นี้ครับนะครับ จะบวกเพิ่มไม่บวกเพิ่มก็แล้วแต่สไตล์ของคนที่ของคนพูดนะครับเนาะแต่ เขาบอกทุนที่ได้มาก็เพื่อนะครับ จะขายไม่ต่ำกว่าราคาทุนนั่นเองครับนะครับ ที่องค์นี้นะครับเนาะผมเห็นแบบคนดังนะครับเนาะเขาแบบ เขาหลุดพูดบ่อยมากเลยนะครับเนาะก็ได้มานะครับได้มาเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะ200,000 2 ล้านนะครับอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ มันก็เลยทำให้คิดถึง ตัวเองสมัยก่อนนะครับแต่ผมจะบอกแค่แบบ ถ้าสไตล์นี้นะครับจะบอกกับแค่คนสนิทสนิทกันนะครับที่ชอบกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะว่าผมได้มาเท่านี้นะครับเนาะถ้าแบ่งไปแต่ก็นะครับคือพวกกันนะครับสมมุตินะครับผมบอก10,000แต่พวกกันเขารู้สไตล์นะครับเขาก็จะให้ ค่าน้ำมันค่าขนมอยู่แล้วนะครับเขาจะไม่แบบเอาพอดีนะครับเนาะอันนั้นก็คือคนที่เราคบหาได้นะครับแต่ถ้าแบบเฮ้ย10,000 8,000ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมครับ นะครับถ้าคนเจอคนอย่างนี้นะครับนะเราก็ต้องรู้แหละนะครับว่าต่อไปเราจะบอกเขานะ่ะเราจะบวกเพิ่มหรืออะไรยังไงนะครับเนาะ มันก็เป็นประสบการณ์การซื้อขายเล่นหาผ้านะพวกนี้นะที่เป็นเบเบทั่วๆไปนะครับผม นะครับอันนี้ก็มามอยเล็กๆนะครับนะว่านะครับเขาบอกทุนที่ได้มาเพื่ออะไรก็เพื่อจะตีราคาของนั้นแหละนะเพื่อนพี่นะ นะครับก็เหมือนกันนะครับเนาะทำซื้อเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะ สมมุตินะครับทำซื้อนะครับนะสมมุตินะครับผมพาเพื่อนมานะครับผมซื้อจากเขาสมมุตินะครับนะ ซื้อจากเขามา 50,000นะครับองค์นี้ผมซื้อมา5 ล้านหรือ500,000นะครับเนาะนะครับผมทำซื้อนะผมซื้อกับคนนี้นะครับ อาจจะซื้อมีเงินกองหรือไม่มีเงินกองก็ช่างนะครับแต่ใช่ไหมครับ ทุกคนก็รู้แล้วว่าพระองค์นี้ถือทุนเท่าไหร่นะครับ500,000หรือ5 ล้านนะครับ ถ้าคนสนใจคนดูปุ๊บสนใจเฮ้ยเขา500,000เก่ง700,000ขายไหมเก่ง7 ล้านขายไหมถูกไหมครับนะครับอันนี้แหละครับที่ผมจะสื่อว่านะครับ ที่บอกทุนที่ได้มาเพื่ออะไรนะครับอันนี้เรามองกันเองได้นะบางทีเราดูเขาแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับที่เวลาเราเจอกับ พวกพ้องน้องพี่ที่เล่นพระด้วยกันที่สนิทสนมกันนะครับ มันก็ประมาณนี้นะเพื่อนพี่นะครับ ก็มาดูก่อนอื่นนะครับเรามาดูพระกันนะครับมาดูแนวทางการเล่นหานะครับสไตล์ผมนะครับผมนะ ก็เล่นหาที่เขาเล่นกันนะครับก็ไม่ปวดหัวดีนะครับผมมา นี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่บุญนะครับเนื้อเมฆพัดก็ดูนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะพวกนี้นะ เห็นไหมครับ ความเก่านะครับนะการเดือดเห็นไหมครับการเดือดของโลหะนะครับตอนเทตอนสร้างนะพวกนี้นะมันก็เป็นธรรมดานะพวกนี้นะ ที่เราจะคิดออกนะครับผมนะเห็นไหมก็ออกไปได้อะไรได้นะครับพิมพ์นี้นะครับ <coughs> นะครับ ดีเว็บยูนะครับผมนะ แล้วก็เว็บทั่วๆไปตาประจงประจันนะพวกนี้นะเขาก็เล่นกันนะครับตาประจันนะครับแล้วก็มีนะครับ มีลงในหนังสือนะครับเนาะนะครับมีลงในหนังสือพระทั่วๆไปนะครับเนาะแล้วก็มีลงในหนังสือวัดกลางบางแก้วเลยครับที่ศิษย์ท่าน ที่ศิษย์เขาแบบ เขาเขียนหนังสือออกมานะครับใน ปีอะไรนี่แหละนะครับเป็นศิษย์วัดนะครับเนาะนะครับ ออกบัตรได้อะไรได้นะครับก็เป็นพระที่เขาเล่นหานะพี่นะเล่นหากันทั่วๆไปนะครับเนาะ เล่นหากันสากลเห็นไหมครับหนังสือก็ลงหลายเล่มนะครับ เป็นพระชุดเนื้อเมฆพัตรนะของหลวงปู่บุญนะครับก็คือมีคนได้รับแจก เขาก็หาข้อมูลจากคนรอบๆวัดนั่นแหละนะครับว่า มีคนได้รับแจกกับหลวงปู่บุญนะเพื่อนพี่นะครับเขาก็เลยมาเขียนหนังสือออกมานะครับนะ นี่นะครับ แต่ผมว่านะครับพระชุดนี้นะครับที่ทำให้ราคามัน ผมว่าถ้าเทียบกับของหลวงปู่บุญแล้วราคายังไม่แรงเพราะอะไรนะครับเพราะพระเขา เยอะนะเพื่อนพี่นะครับเยอะนะครับผมถือว่าเยอะนะเพื่อนพี่ แล้วมันก็เลยราคามันก็เลยยังไม่ไปถึงไหนนะครับถ้าเทียบกับ ความเก่าของหลวงปู่บุญนะครับเนาะแต่ตอนนี้ดูเพื่อนพี่ก็ดูเนื้อหานะครับนะแต่ผมว่านะครับจากที่เราดูเนื้อหากันนะครับ นี่นะครับ ก็ดูถึงยุคสบายนะเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับนะดูความเก่านะครับนะ นี่เห็นไหมครับ นะ ก็ดูแนวทางการเล่นหาไปแล้วนะครับก็มาลงกล้องกันนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ดูหน้าท่านไหมครับเห็นนะครับการแยกกันการเดือดการอะไรของเนื้อหาไหมครับ มันจะเป็นดำๆนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นง่ายๆก็เป็นอารมณ์เหมือนปานดำอ่ะเพื่อนๆนะเนาะปานดำพักกุนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นดำๆใสๆเขาแยกกันนะครับเนาะแล้วก็มีไขเห็นไหมครับนะ นี่นะครับแล้วก็พื้นผิวตามซอกไหมครับการเดือดของโลหะนะครับเห็นไหมครับ การเดือดของโลหะนะครับ นี่นะครับ ดูพื้นผิวนะครับผม ดูใต้ท้องนะครับนี่การเดือดการเหี่ยวการหดนะครับเนาะ เพราะนะครับตอนเทนะพอดีนะมันเป็นความร้อนไงครับนะครับ พอความร้อนมันแบบเย็นฉับพลันมันก็ต้องเกิดการหดตัวนะพอดีนะการหดตัวของโลหะนะครับ การหดการพองของโลหะนะครับผม นี่นะครับผม ดูอีกทีนะพอดีนะเนาะ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตามซอกนะพอดีตามซอกนี่ดูนะครับดูให้ ดีนะครับเนาะเห็นไหมครับการเดือดการอะไรของโลหะนะครับเนาะ แล้วก็ขอบนะครับผม ด้านตูดนะครับ นี่เห็นไหมครับความคมของ เส้นๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ นะครับ ก็เนื้อหายังกับองค์นี้เลยนะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวผมพาดูนะครับ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยว เด้งออกนะครับผม นี่เห็นไหมครับ การเดือดนะครับเนาะแล้วก็ ดูหน้าตานะครับดูมือเห็นไหมครับดูมือนะครับแล้วก็ดูตามซอกนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเนาะพระท่านสวยดีนะครับเนาะ ก็ศึกษาด้วยกันนะพี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเขา ไม่คมชัดนะพี่นะครับเนาะเพราะมันหล่อมันทำแบบโบราณนะพี่นะครับ มันทำแบบโบราณยุคหลวงปู่บุญนะพี่นะครับการสร้างการอะไรมันก็ เนี่ยมันก็เป็นแบบโบราณนะครับเนาะมันควบคุมอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ซุ้มเห็นไหมครับเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มอะไรเนี่ยคมนะพี่นะแต่ยันยังแบบยันยัง เห็นไหมครับ ยันไม่ชัดนะครับเนาะเพราะอย่างที่บอกนะครับ เป็นสร้างแบบโบราณนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับเส้นซุ้มคมแต่ยันไม่คมนะครับแต่ ไอ้รอยแบบรอยเดือดอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะรอยเดือดมันก็คือความเก่าของเห็นไหมครับ ความเก่าของการสร้างนะเห็นไหมครับรอยเดือดนะครับเนาะ นี่นะครับก็ออกบัตรอะไรได้นะเพื่อนๆนะครับเนาะก็พระ นี่นะครับ รุ่นนี้พิมพ์นี้ก็คือเล่นหาสากลนะครับผม นี่นะ นี่นะครับผม นะดูอีกทีนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็วันนี้มีไป กรมสรรพากรนะครับกับ ไปหาลูกค้าอีก2เจ้านะครับก็เลยมาเช้าหน่อยนะครับนัดกรมสรรพากรไว้10 โมงนะครับก็เลย ถ่ายคลิปไปก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับก็เนี่ย 8:20นะครับเนาะเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าสัก เกือบ 9:30 แล้วค่อยออกเดินทางนะครับประมาณนั้นแหละเช้าๆนะครับน่าจะถึง นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมแล้วก็ กดติดตามนะครับ กันมานะเพื่อนๆนะศึกษาด้วยกันมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ